ตลาดสายลมจอย โอ้นี่นี่
ล็อกซาวบาท
ดักแด้เนี่ย
ขนมพม่า
ขนมพม่าเนาะก๊อกละสิบบาทเนาะ เอาแห้งแล้วแห้งแล้ว
นอโคม
อ๋อหนองผมดอกข้ามอ๋อ หนังวัว
อันนี้ต้นดอกสะเปจ้า
นี่เห็ดแต้มเนาะอันนี้ของจริง
ค่ะตาลอด
อองรอดอองรอดเนาะ ครับหน้าด่านแม่สายกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งครับอัปเดตล่าสุดในวันนี้นะครับ จากยุคอดีตที่เต็มไปด้วยโคลนนะ
แม่ละเจ้า
ตอนนี้ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วโอ้โหของขายคึกคักผู้คนหลั่งไหลกันเข้ามา นี่ กลับมาปกติแล้วนะครับ โอ้โห ก็ดีใจกับ คนโซนนี้นะครับกลับมาคึกคักแล้วนี่ของขายมีแล้วเนาะสายลมจอยนะครับ
มีแล้วจ้า
โอ้โห เห็นแล้วก็ดีใจนะครับ นี่ตลาดสายลมจอย
โอ้ ตอนนั้นท่วมถึงหลังคาเลยเนาะ
ครับ
เราก็อยู่ในสถานการณ์นั้นนะ เดี๋ยวเราจอดรถนี่เนาะ ที่ฝากรถยังมีเหมือนเดิมนะจ๊ะ นี่คือคักแล้วไปที่
ครับ
ที่ฝากรถหลายจุดเลยเจ้า ช่วงน้ำท่วมนี่เป็นโคลนหมดเลยนะแถวเนี้ย
มีที่จอดรถนะครับ
ลานจอดรถจะมีของขายเยอะแยะเสื้อผ้าเนาะของใช้ต่างๆนะ เดี๋ยวจะพาไปเดินตลาดนายบุญยืนเนาะ ออกทางนี้เลย นี่ตรงนี้นะก่อนหน้าห้านี่เป็นโคลน หนาถึงเสานะไปที่หลังคานะนะ
โอ้
ตอนนี้
สภาพล่าสุด
คุดจนแบบเป็นปกติแล้วนะคะนี่ข้างล่างนี่ไปหมดละ โอ้
ก็ภาวนาว่าถ้าฝนตก
รอบหน้า
รอบหน้าก็ให้เบากว่านี้นะ
ขอห้ามท่วมแหมแล้ว
ครับ
นี่เปิ้ลก็เริ่มมาขายแผงนี่ไปหมดละพื้น นี่นี่ขอบน้ำอยู่บนปุ่น
ครับโห
บนป้ายนู่นน่ะ
ยังมีร่องรอยของ
โคน
โคลน
คราบ
ในอดีตคราบน้ำนะครับ
เอ๊ะทำร้านกาแฟร้านขายของ
โอ้ร้านกาแฟสดตัวนี้น่ารักเนี่ย โอ้เลี้ยงดู คราบโคลนเก่ายังหลงเหลืออยู่นะเนี่ย
โอ้นี่อยู่บนพูดเลยนะสูงระดับสองท่วม
ครับ
สองท่วมทุกคนเลยนะพี่ทิมนั่นสามสี่เมตรเลยนะเจ้าตรงตึกสีฟ้านะ
สังเกตว่าบางหลังก็ร้างไปแล้วนะครับ ครับหลังจากที่เราไปดูตลาดสายลมจอยที่กลับมาปกติตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาด
นายบุญยืน
นายบุญยืนนะครับ
เช้าเช้า
ก็ ของเยอะนะเนี่ยเนาะครับ
มีช่วงเช้าเช้าถึงทั้งเกือบทั้งวันนะคะแต่เช้าเช้าของจะเยอะเรามาช่วงบ่ายโมงเนาะของยังมีขายอยู่เลยเนอะไปที่นี่เป็นตลาดคล้ายๆที่ฝั่งเมียนมาเลยนะมีของกินทุกอย่าง
เอาเลยค่ะ อันนี้อันนี้สิบห้าบาทจ้ะ
อันนี้ขนมพม่าเนาะ
เอาสามอันสี่สิบค่ะ
อันนี้แปลกตานะนี่
เอาสามอันหรอ สามอันสี่สิบบาท
สตรอเบอรี่นะครับ
อันนี้ใส่มะพร้าวเนี่ย
ท้อ
ของยังขายเยอะ
นี่ใส่
ครับ
อยู่นะ
หน่อมาแล้วหน่อสับปะรดนะครับ
ลูกไหน
นี่รังผึ้งนะ
นี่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 เจ๊
โอ้นี่นี่
บล็อกซาวบาทกันเนี่ย
ดักแด้เนี่ยยังมีนะครับที่นี่เขาเพิ่งออกเนาะ
อันนี้มาฝั่งนู่นเนาะมาจากฝั่งพม่าเนาะ ว้าว
อืม
นอนผีเสื้อ
หนอนผีเสื้อครับอันนี้คือเป็นไฮไลท์ช่วงนี้เลยแต่บ้านเราหมดไปแล้วอันนี้ก็
หมดไปแล้ว
นี่ไข่มดแดงต้ม
กำลังออก โอ้ของไทยแบบแตกต่างมาก
ใช่ผักหวานผักกูดนะครับ
ดอกอย่างคะนี่ของนี่ดอกอะไรคะนี่อย่างน้อง
ไม่รู้เรียกอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเอากินเหรอคะ
ไม่ได้กิน
ไปไป
เออไปปัดเอ่อเจดีไซน์อ่ะ
อ๋อได้ดอกมงคล
เป็นเป็นดอกอ่ะ
เอาไปวัดขอบคุณเจ้า
อ๋อครับผมครับ
ไปวัดเอาไปวัดต้องคนเฒ่าหูเนาะมีขนมก็แปลกตานะพี่ทิพย์นี่
ใช่
ขนมเยอะแยะนี่ไม่เคยเห็นเลยนะ
ครับขนมที่เขาแปลกตาเนี่ย
ขนมพม่า
ขนมพม่าเนาะอ๋อครับ
บัวลอยพม่าน่ะ
อ่าเนี่ยนะโบราณพม่าเหรอ
ใช่ ข้างในเขาจะมีไส้เอ่อน้ำตาลก้อนพม่า
อืม
น้ำอ้อยอ่ะ
ครับโอ้ขนมพม่านะครับขอบคุณครับ
ที่ดอย
โอ้โหในโซนวัฒนธรรม
ไหน
ประเทศเพื่อนบ้านนะครับพอลูกไหน
ไม่หนัก
แล้วเขายังหวยส้มจีนะ
มะยงชิดมาแล้วมะม่วงสุก
บ้านเราก็จะ
เจ้า อร่อยอยู่นะ อร่อย
คึกคักคึกคักนะครับ
ผลไม้ยาวๆเลย
หน่อ
งานนี่ก่อนไหม
ครับ
โอ้งานเต็มงานว่า
นู่นโอ้ช่วงนี้รังผึ้งเยอะโอ้ของนู้นรังผึ้งเยอะมากเลยอ่ะ
งานพึ่งไงช่วงเนี้ย
ครับช่วงนี้ก็ตีผึ้งป่ากันเนาะครับโอ
งาขาวงาขี้มอสเขียดเขาเขียดได้เขียดว่า
้ เห็ดแห้งนะเห็ดแห้งเอาไปทอดกรอบเนาะ
เขียด
ไปทอดกรอบ
เขียดฝั่งนู้นเนาะ
ใช่
โอ้เปิ่นยังมาสมบูรณ์เนาะ
ครับ โอ้เขียดเขาเยอะนะเนี่ย
เนี่ย
แม่ค้ายังสมบูรณ์เลย
ครับ
เก่ง
ครับ
ตลกเลยนะ
เลยนะ
ขอบคุณครับ
เก่งเลยนะ
แม่ค้าอารมณ์ดี
ก็ไปโกตัง
แม่ค้าว่าแม่ค้าก็สมบูรณ์นะ
โอ้เขาตากแห้งจากที่นู่นมาเลยโอ้โห
ครับ
นี่เปิดกี่โมงตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงกาดนี่
ถ้าเอาเอาตรงๆเขานี่ห้าโมง ก็มาแล้ว
ทั้งวัน
ห้าโมงคือตีห้า
หกโมง
แล้วมีทั้งวันเนาะ อ๋อถึงห้าโมงเย็น
อืม ครับขอบคุณครับ
เจ้ามาแอลได้แม่สายอย่าลืมมาเดินตลาดนี้นะ
ตลาดนี้เขาว่าของ
จะเห็นแตกต่าง
ของแปลกตาตามฤดูกาล
อันนี้เอาไปประดับตกแต่งโอ้โหน้ำเต้าเต้นเจ้าว่า
น้ำเต้าตกแต่งเนาะ
แห้งแล้วเนาะ
ครับ
อ๋อไปเจาะเองเอาไปใส่น้ำเนาะ น้ำเต้า มะกอยังมีอยู่แน่
มะกอมะกอครับ
มดส้มก็คือมดแดง
นี่ยังมีอยู่นะ ก๊อกละสิบบาทเนาะ
สิบบาท
ครับสิบบาทสิบบาท
ตัวจ้า
โอ้จักรจันทร์แห้งอันนี้แห้งอันนี้สดอยู่เนาะ
แห้ง
อ๋อแห้งแล้วแห้งแล้ว
จ้านู่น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 เดี๋ยว
โอ้เยอะมากเลยอ่ะ
เดี๋ยววนไปฝั่งนู้น
ของเขาเยอะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยววกไปฝั่งนู้นเนาะ
ไส้แดงที่นู่นห้องอย่างเจ้า
อันไหนเจ้า
ที่นู่นเรียกอย่าง
อันนี้เป็นนอนนอนผีเสื้อจ้ะ
อ่า
นอนผีเสื้อ
มันดื้อดื้อดื้ออยู่นะ
อ่า
เป็นอยู่เนาะ
นี่โอ้นี่ไงเป็นผีเสื้อแล้วนี่ถ้าเป็นผีเสื้อจะเป็นแบบนี้นะครับขอดูนิดนึงนี่นี่เป็นผีเสื้อแล้ว
อ๋อ ที่เราไปเก็บเก็บกินน่ะ
ครับผมครับโอ้
เป็นหนอนๆยังเป็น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 อยู่นะ
นี่เป็นผีเสื้อละครับ อันนี้เนื้ออะไรเนื้อแพะเนาะ
เจ้า
เนื้อแพะแดดเดียว
แดดเดียวไปยำ
ครับ
ไปยำอร่อย
โอ้มาตลาดแห่งนี้ก็ตื่นเต้นนะเนี่ยครับ
หน่อ
ครับหน่อเยอะนะช่วงนี้ครับ
เอาอะไรเอาเอาไข่จื้อ
หน่อเยอะมาก
หน่อหวานหน่อหวาน
โอ้หกสิบห้า
หน่อสดสด
โอ้ดูหน่อ
เป็นหน่อหวานกะเจ้า
ตกอมค่ะ
หน่อขม
อ๋อหน่อขม
แล้วรสชาติขมเหรอ
ค่ะ
ขมนิดๆขมขมหวานหวาน
นี่จะเป็นหน่อขม โอ้เยอะมากนะมาเป็นกระสอบไปน่ะ
เจ้า
ครับ
ช่วงนี้หน้าหน่อนะ
เออหน่อเยอะมากอ่ะ
เดี๋ยวเราวนไปฝั่งนี้ก่อนไหม
ไปไปดูฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นนะอลังการเหลือเกินไป
วนออกไปนี่เนาะ
ครับ
อะไรเอาหน่อย
หน่อขมนี่
หน่อขมเนาะ
เอาไปทำอะไรกินนี่ขม
ไปกินกับน้ำพริกอ่องอร่อย
ขมเยอะไหม
อันนี้ยังไม่ขม
อ๋อ
จ้า
เอากินกับน้ำพริกเนาะ
กินกับน้ำพริกอ่อง
ครับ
เอาไปต้มโป่งบ้านเฮาอ่ะต้มน้ำร้อนอ่ะ
ดูหน่อดูหน่อ
หน้าหนอหน้าหนอ
เอาไหนดีล่ะ
แต่ขอวกไปดูหนอนผีเสื้อหน่อยเพราะว่าอลังการเหลือเกิน
ของป่า ของป่าพม่ากัน
เจอขนมของโปรดคุณนี่ยังไงเนี่ย
เออ
วันนี้ชอบกินมาก ครับ
ขนม
มีกุ้งแห้ง
เอาอะไรหน่อยเอางามๆหน่อย เอาอะไรเอาไหนจ้า
นี่หน่อโค้ง
เอางามๆเลยนะ
งามๆเลย
ครับ
ย้ายก็งามงามเนาะ
สวยๆค่ะ เจ้าขอบคุณเจ้า
<laughs>
ขายดีขนาด ป่าก็เยอะ
นี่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 อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ดอกข้าม
ดอกข้าง
ดอกข้าม
ดอกข้ามอ๋อเอาไปยังได้กินนี่
ดอกข้ามเอาไปยำไปคั่วเหรอ
เอาไป เอาไปคั่ว
เอาไปคั่วเนาะอ๋อดอกข้าม
คั่วใส่หอมแดงหอมขาวส่วนเน่า
ครับ นี่อันนี้ อันนี้เห็ดแต้บก่อนนี่คุณเจ๊กอะ
ผักส้มผักกาดส้ม
ใช่ไปใช่ผักส้ม
อ๋อผักส้ม
ผักกาดส้ม
ผักส้มแห้ง
<laughs> ผักส้มแห้งเนาะ
อันนี้น้ำหนัง
น้ำน้ำเอาไปย่างกิน
โอ้น้ำหนังน้ำหนัง ยังไม่ได้ย่างเนาะ
เจ้า
จะใสๆแบบนี้ถ้าย่างก็จะเป็นสีขาวๆเนาะพองๆนะ
เจ้า
ครับ
น้ำหนังห้องเหมือนบ้านเฮาเลยเนาะคนเหนือก็ห้องเหมือนกี่ข้าวกันยังเจ้า
เออห้องบ้านเฮาเลย
อะไรนะ
กี่ข้าวกันยัง
ข้าวกับแกง หมูต้ม
หมูตบ
แกงหมูต้ม <laughs> นี่รังตอรังตอ
มา แต่ละฤดูนี่ของขายบ่เหมือนกันเลย
ใช่
สมบูรณ์มากเลย
รังตอรังมิ้นเนี่ย
อันนี้เป็นน้ำสดๆเลยนะ
ครับ
อ๋อ
รังมิ้นก็น้ำหวานกันเนอะ
เออน้ำหวาน
ครับนี่รังผึ้งนะ
พึ่ง
ครับโอ้ของป่าเยอะนะในช่วงนี้ครับ
ไม่ใช่บ้านเรานะฝั่งนู้น
ใช่ ฝั่งพม่านู่นเนาะ
ฝั่ง
ครับ
ฝั่งนู้นเอามาขายบ้านเรา
โอ้ไม่ต้องดันต้องไปฝั่งนู้นนะมาฝั่งนี้ก็อลังการงานสร้างเลยครับ
ได้เห็น มาฝั่งนี้ก็ได้เห็น
ครับนี่มดแดงมดส้ม
มาตลาดนี้เลยไม่ต้องมาอุดหนุนเนาะ
ใช่ตลาดนายบุญยืนเนาะ น้ำผึ้งป่าของแท้นะ
ไม่ต้องข้ามไปเที่ยวเชียงตุงละ
ไม่ต้องข้ามไปฝั่งท่าขี้เหล็ก
มีของขายที่นู่น
ก็ได้เจอของป่าของท้องถิ่นนี่นี่ชอบมากเลยเมื่อกี้ไหมคะเอาผึ้งให้เราดูอ่าอ่าผีเสื้อผีเสื้อนะ
พึ่ง
เมื่อกี้ไหมคะผีเสื้อเราดูเป็นตัวนะครับ
เด ดักเด
มันคือ หนอนผีเสื้อนี่กำลัง
ไส้เอาหัวมันออกอะเจ้า เอาหัวมันออกอะ
ไม่ใช่ที่เน่าเน่ามันออก
อ๋อ
อ๋อที่มันเสียเป็นเป็นอยู่นั่นน่ะดุกดุกดุก
ที่มันเนี่ยมันจะเป็นตัวละ
นี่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 เป็น
น่ะ
อืม
ผีเสื้อนี่นี่เห็นไหมเห็นไหม
อืม
เอาทิ้งไว้อีกอาทิตย์หนึ่งเป็นผีเสื้อแล้วเนาะ
ครับ
น่ะเต้นดุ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 
นี่เต้นเต้น
เดี๋ยวกลับไปบ้านก็ตอนเย็นก็เป็นหมดแล้ว
ฮะ
อ๋อต้องรีบกินต้องรีบขายละ
ต้องรีบขายรีบเอาไปต้ม
ต้องต้องไปต้มเก็บไว้อ่ะ
ครับต้องต้มเก็บไว้แล้วเนาะแต่นี่สดๆเลยนะยังไม่ได้ต้มนะครับ
ต้ม
ได้เยอะมากเลยแสดงอุดมสมบูรณ์นะเนี่ย
เมืองไหนคะที่เก็บนี่
มาจากทางนั่นค่ะทางพม่าค่ะ
ใกล้ๆบ้านเราเนี่ยกะ
จากพม่าเนาะ
ไกลหน่อย
ซื้อเขามาซื้อ
อ๋อหลายเมือง
อ๋อครับขอบคุณครับโอ้อุดมสมบูรณ์มากเลยอ่ะ
ค่ะ
อันนี้สดแท้ๆอันนี้ที่โคตรเข้าเนี่ย
ใช่
เข้าโคตรโคตรในนี้
ครับ
ที่โคตรข้าว
มีสองข้าง
ข้านะเนี่ย
โอ้แค่โซนนี้ก็ตื่นเต้นมาก <laughs> ครับ กลับมาคึกคักปกติอีกครั้งครับตลาดแห่งนี้ ไอ้วัวนะครับ
ข้าหนังวัว
หนังวัวครับ
หนังวัวหนังควาย
ขอบคุณครับ ของแห้ง โซนของแห้งปลาแห้งนะครับกุ้งแห้ง นี่ดูรังผึ้งครับ
พึ่งเยอะเนาะ
ผึ้งเยอะครับ
ปีนี้ปีปีกล้วยป่า ปีกล้วยป่าจะยาวๆอร่อย จะมันๆกว่า ต้นอย่างอ่ะ
โอ้ ไม่แน่ใจทานไหมค้าได้ไหม
อันนี้ต้นเนี่ยเอาไปปลูกได้กับเจ้า
ปลูกได้ค่ะ
ต้นอะไรคะ
อันนี้ต้นดอกสเปรย์จ้า
เอาไปกินก่อน
ไม่กินกินไม่ได้
ปลูก
เอาไปปลูก เอาไปขึ้นใส่ใจกันขึ้นหิ้งพระ
อ๋อเป็นต้นไม้ประดับ
ใช่
อืม
ถ้าปลูกต้นมันใหญ่อยู่ไหมคะ
คือใหญ่นะ เหมือนต้นว่านั่นน่ะ คล้ายๆ
อ๋
เป็นอันเดียวกันตระกูล
อ๋อ
อ
เดียวกัน
ครับครับ
ปลูกดินธรรมดานี่เลยขุดดินแล้วก็ปลูก
ใช่ แต่ว่าเวลาเราไปปลูกต้องตัดออกนิดนึง
โอ้
เพราะว่านี่มันแช่น้ำนาน
อ๋อ
จ้า
ครับขอบคุณครับอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
รู้มยงชิด
ไม่ใช่มีก็พอ
ครับ โอ้โห ก็จะประมาณนี้นะครับเนาะครับ
ประมาณนี้เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในหน่อยนี่ค่ะแต่ก็ซอยนี่ ซื้อไปทำเจียงใหม่ดีก้าข้าวแป้งมันทำแบบเป็นนะข้าวแป้งมันต้องอร่อยเนาะ ทำเล็ดน่ะ
อ่ะเดินดูข้างในอีกสักนิดนึงนะครับ
นี่ไงเห็ดแต๊บไปเบียร์ไม่ใช่มันเหมือนเหมือนกัน
อ่า นี่เห็ดแต๊บเนาะอันนี้ของจริง
ใช่ค่ะเห็ดแต๊บเอาไป
เห็ดแต๊บ
แช่น้ำกับปู ไปผัดกินเนาะ
ครับ
แกงแกง อันนี้มันน้อยรองามงาม ดอกก็งามงาม ของแห้งปลาแห้ง
ครับ ถั่วของแห้ง
บรรยากาศย้อนยุคเหรอ ข้าวฟืน
เอาฟืนนะครับเนี่ย
ข้าวฟืน
เอาคืน
ข้าวแป้งเนาะ ไปยำหนอนน้ำอ้อยถั่วทอด นี่ไงนี่ไงอันนี้ไปทำเป็น สี
ดอกพุดดอกพุด
ดอกอะไรคะ
ดอกพุดเตียนเป็นพามเข้าเรื่องนั่นน่ะ
อ๋อดอกปุด ดอกปุดที่ทำข้าวเหลืองข้าวฟืน
เออเขาพุด
อืม
เขาพื้นใจเขาเหนียวเขาเรื่องไก่เนี่ย
ข้าวฟืนอุ่น อ๋อดอกปุด
อืม
เส้นก๋วยเตี๋ยวเหรอคะ
เออนี่ฉันข้าวหนมเชนแหงอันนี้
ทำไมใหญ่จัง
มันพ่อใหญ่มันก็เท้ามาดูก็ก่อนมันบอกหลอกดีนะ
ขนมเส้นแห้ง
ขนมเชนแหง
ขนมเส้น
ประมาณนี้
น้ำหนัง ดอกงิ้วนี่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 สมุนไพร สักอย่างนี่แหละเป็นคั่วไก่เลยเนาะ
สลายก็ไม่รู้อะไร
ขนมจีนนะไก่
โอ้ขนมสไลด์
ไก่ไก่ใจ
ไก่เนาะแม่เนาะใจกะเตา
อันนี้เป็นสลายอันเนี่ย
สไลด์
สลายอันเนี่ย
ไปทอดกะ
อันเตาไก่ถอดเอาไปถอด อันเตาไก่นั่นหมดแล้วแม่โหนี่นู้
อ๋อคนละแบบอ๋อนี่ไก่
ปอปอปอถอดเอาตั้งนี่มันถอดแล้วก็เอาตั้งนี่มันขึ้นเหนือวน
จ้ะ อ่ามันจะไม่ไหม้
ค่ะก็มันใหม่อันนี้ตั้งปีน <laughs>
นี่ ขอบคุณค่ะ ความรู้นะไปทอดไปเรื่อยมาได้นะ
<laughs>
ไม่
ตัดเป็นก้อนน้อย
อันนี้ไห่ซึ้งเป็นไม้เลย นี่
ไม่
สวยจังเลย
หนอขีดเรียบร้อย
อ่ะกินข้าว
<laughs>
ข้าวนอก แกงไข่ลวกแล้วเป็นแบบนี้
ตัว
ตัวแด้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 
ดักแด้หนอนผีเสื้อพอลวกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ลวกไม่ให้มันกลายเป็นผีเสื้อ
ครับ ประมาณนี้
นี่ล้อนี่ล้อ
นี่ไง อันนี้คืออะไรนะ
เอาร้อนจ้า
รอด
เอาร้อน
อองหลอดอองหลอดเนาะ
เอาร้อนไปยำเนาะ
ครับ
อย่าเยอะ หากินยากนะเนี่ยรอด
อย่าอย่าก็มายุ่ง
พึ่งเยอะจังเลย
พึ่ง หำ
มานะโคปาดงอ่ะน่าอยู่แล้วกันนะโคปาดงอ่ะ
ไปเดี๋ยวพาไปล่อหลังตลาดนิดหน่อย นี่เป็น
นกค่ะ
นอกค่ะ
นอคา
โนค่ะ
นอคา
ผักกูอันนี้พันน้ำ
อ๋อ
ผักน้ำ
แม่เป็นอาขาก่อนเจ๊กะ
เปียค่ะ
อ๋ออาคาอุดุธมา
เอ๊ะดูธรรมาเนาะ
เออเราคือมา
กะลาฮือมากะลาฮือมาอ๋อเป็นอาคา
กะลาฮือมาเนาะ มาจากที่ไหนน่ะ
มาจากพม่า
อ๋อค่ะโน้น
อ๋ออาคาพม่าอ๋อ
ดูดูธรรมาเหมือนกันน่ะ
เอาดูพม่าเหมือนกันน่ะ
<laughs>
ดูธรรมา
เจ้าเจ้า
กะลาฮือมาเดดูพริกเปิ้ล
เราคือมาเด
พริกนี่เผ็ดไหม
ที่หวา ไม่เผ็ดหวา
เหมือนพริกหนุ่มเหรอ
เจ้า
ขายจะได้นี่
เลยขายโลห้าสี่เอาเป็นโลนี้
ครึ่งโลได้ก่อน
คือโลละอยู่คือโลนี้เสียเอาเลย
เราลองไปกินนะพริกหนุ่มทำน้ำพริกหนุ่มอร่อยไหม
เจ้า เจ้าเจ้าเจ้า
อ่าลองดูจะอยากลองใช่ไหม
นี่ดูกะ
อ่าจัดไปครับ
อันนี้มาพี่หวังแล้วพี่หวัง
เอาไปตำน้ำพริกลำหมอ
เจ้าเจ้าเจ้า
เอาไปยัดไส้
อ๋อยัดไส้ทำพริก
เจ้าใช่
ทำพริกยัดไส้
เราไปตำผสมพริกพริกขาวบ้านเราอ่ะ ถ้าเห็นเขาขายหลายตลาดแล้วลองไปกินดู
อ่ะจัดไปครับพริกจากทางอาคาพม่านะครับ
โลละห้าสิบ
อ่ะพี่ว่างั้น
ครับ
อ่ะพี่ว่างั้นเหรอเลยเนี่ยที่ชอบ
อ้าวอุดหนุนเอาไปยัดไส้หมูก็อร่อยนะพี่ที่เรามาย่างกินอ่ะ
ครับ
ดู
อ๋อทีวี
อ๋อคุณแม่เคยเห็นเรา
แมน ออก YouTube ออกในมือถือกะ
อ๋อ
ข่าว
อืม
ตรงจีนี่เฮวันนี่เอ
อะไรเห็นตัวจริงวันนี้เป็น
อืม
ตัวจีนี่เฮวันนี่เอ
ไงพ่อตัวจริง ตัวจริงแก่ไหม
เจ้า
<laughs>
แก่เท่าก่อน
ไม่เจ็บจะมือไม่รู้เธอเธอเนี่ยวันนี้มือ
<laughs>
เอาไปทำที่สอดไส้เอาไปย่างหอมๆอ่ะ
ครับ
เรามาเด
อ้าวไม่ต้องทอนสามสิบขอบคุณค่ะ
ครับขายดีขายดีครับกาลาฮือมาเด
ได้แล้ว
ได้แล้วป่ะ
พริกที่อยากลองมานาน
ครับ
หวาน
แห้งเห็ดหูหนู
ขาดไม่ได้คือถั่วเน่านะจ๊ะ
ถั่วเน่าแผ่นข้าวตอก
ค่ะ ข้าวตอกดอกไม้ตุงปักทรายเนาะ
นี่
สตรอเบอรี่ นี่ทางนี้ก็มีนะจ๊ะ
ครับของเยอะนะ
โอ้
เห็ด
หน่อก็มี ผักหวานเนาะหน้านี้เนาะ นี่ของปลา คุณป้าขายข้าวซอยน้ำคั่ว
โอ้ดูเต็มร้านเลย เต็มร้าน <laughs> ครับ
มีที่นั่งแล้ว ขายดี
ขายดีมากเลยเนาะ โอ้โห นุ่น
อร่อย
ครับร้านนี้อร่อยโอ้นี่นี่ขนมขนมพม่าเนาะ
ขนมพม่าเนาะ
ครับ
กุ้งนี่ คั่วเรียบร้อย
ใช่
จะหอมหอมหรอ
ครับ โซนข้างในก็จะมีโซนเขียงหมูนะครับ
มีแล้วเราเข้าเข้าข้างไทย
ของสดไก่หมู วัวนะครับ
เอามาก่อนคุณคะ แค่รับละ รับละกะ
ถั่วเหลืองทอด
เออเข้ามาท่าน
เข้ามา
เอาถั่วเหลืองถั่วเหลืองถุงนึง
เข้ามา อ่ะถั่วเหลือง
แก้แค่หลับอุดหนุนคุณแม่ก่อน
<laughs> ถุงสิบบาทสิบบาท
อร่อยอร่อยนะนี่ ข้าวหมากนี่กินบะเป็ดเมา กินแล้วเมา
ครับ
เอา หนังส้มหนังส้ม
อ๋อหนังส้มเนาะ
หนังดอง
ครับ
อันนี้อย่างก็ข้าวห้อง ฮะ
น้ำพัก
ฮะ
น้ำพักเปล่า
คนเอาใส่เลยเนาะ
ห่อแบบสวยเลยนะ
ทำจากผักกาด
อืม
โอ้ บ้านเฮานี่จะเป็นแบบเปียกๆอันนี้เปิดแป้งแห้งๆเนาะ น้ำพัก ขอบคุณค่ะดอกงิ้ว น้ำผักมันเหมือนน้ำปูเลยเนาะ ความดำแล้วเนาะไปทิมเนาะ
ครับ
นี่ตอนนี้จะเป็นของแบบหาดูยากเหมือนกันนะฝั่งนู้นเลย
ข้าวหลาม
นี่ไงเนี่ยไปทำข้าวปุ้นจ้ะ
เราทำเขาแอป ทำข้าวต้มเขาแอปนี้น้ำพักไม่นี่
แอป
ข้าวต้มไม่นี่
อ๋อไปทำข้าวต้มห่อขนมเทียนขนมเจ้ากะ
เออขนมจ๊อกเขาแอปเขาไอ้ไหวเขาด้วยน่ะ มันเดินหกไงน่ะ
อ๋อ ข้าวข้าวมาบดเรียบร้อย
มีมีรู้มา
เจ้าน้ำพัก
ครับ
เป็นขนมเป็นเป็นอะไรที่เกี่ยวกับ งานเนาะเทศกาลปีใหม่บ้านเฮานี่ส่วนมากจะทำขนมข้าวต้มข้าววัดข้าววานะพี่นะยาวไปถึงสิบหกสิบเจ็ด
ฮะ
คนเมืองบ้านเฮา
อันเอ็ดได้ไหม
เอาเอา
เส้นค่ะ
เอาเส้นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะ
อ่ะ มาจัดร้านประจำเนาะ
แม่ข้าวซอยน้ำคั่ว
ครับคุณแม่ก็ขายดีขายดีกันลูกค้าเยอะมากนะครับ
สูตรพิเศษ สูตรเจียงตุงเลยกะ สูตรเจียงตุง ร้านคนเยอะที่เห็นหันมามามีที่นั่งเลย
ใช่ นี่ลูกค้าเต็มร้านเลยเนี่ยโหนั่งกัน
จะหมดแล้วแห้งแล้ว
นะโอ้โหไม่ธรรมดาครับ
ขายถึงกี่โมงคะนี่
อันนี้เติมหลายครั้ง
อะไรอะไรอะไร
เต็มที่สามรอบ
อะไร
<laughs>
ปีใหม่ปีใหม่ขายของทุกวันไม่หยุดเหรอคะ
เจ้า เจ้า หยุดวันพระ ไปวัด
ไปวัดวันพระวันเดียว
วันเดียวค่ะ
อร่อยอย่างนี้เลยคล้ายๆขนมจีนเส้นก๋วยเตี๋ยว
แถมลูกชิ้นค่ะ
แถมลูกชิ้นร้านจะอยู่เดินขึ้นมาในจากตลาดนะอยู่ตรงกลางเลยนะเจอคุณแม่สวยๆยืนอยู่ตรงนี้เลย
ครับ
เด่นเป็นสง่า
ครับ บ้านนี้
อร่อย หาที่นั่งแป๊บ หาคิวแน่เลยนี่
อ่ะปิดท้ายด้วย
ข้าวซอยน้ำคั่ว
ครับ
สูตรดั้งเดิม ลำเหมือนเดิม เพิ่มเติมแถมลูกชิ้น รสชาติคล้ายๆน้ำเงี้ยวมันเห่า
ราคาเท่าไหร่นะครับ
จำมาได้ สามสิบ สามสิบบาท
สามสิบบาทอ๋อ
อร่อยล้ำขนาด ทางมิ่นก็มี
เห็ดผึ้งข้าวหลาม
ชอบเก่งเนาะเนี่ยไปที่นะ
ถั่วดิน รังมิ้น
หาเก่งแต่แตะ
อ่ะ ก็ เดินเพลินๆ
ประมาณนี้นะไปทิพย์นะมาแอลกันได้มาแอลหน้าด่านแม่สายอย่าลืมแวะมาตลาดนี้นะเป็นตลาดท้องถิ่นจากฝั่งพม่าหรือของป่าจากฝั่งนู้นมาขายบ้านเราเลยนะไปทิพย์นะอะไรแปลกๆเยอะแยะมากมายทั้งของกินผักต่างๆนะคะแป้งทำขนมขนม
ครับ
มากันได้เจ้า ตลาดนายบุญยืน